สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ท่านผู้มีเกียรตินะคะ ซึ่ง ไมโครเพย์ e-wallet Application นะคะ ต้องบอกว่าเป็นแอปพลิเคชันเพื่อทุกชีวิตค้าขายให้รับเงินง่าย ค้าขายสะดวก ซึ่งทาง ไมโครเพย์ นะคะ มีหลากหลายฟังก์ชันนะคะ ที่ตอบโจทย์สำหรับพ่อค้าแม่ค้าในยุคสังคมไร้เงินสดค่ะ รับเงินง่าย ได้เงินปลอดภัย มั่นใจได้เลยนะคะ ค้าขายสะดวกค่ะ ไม่สะดุดเรื่องเงินทอน รวมถึงนะคะ มีการจ่ายบิลฟรี ชำระค่าสาธารณูปโภค ชำระค่าสินเชื่อจากธนาคารไทยเครดิตค่ะ รวมถึงการสะสมพอยต์แลกเป็นเครดิตเงินคืน และก็สิทธิพิเศษต่างๆนะคะ เรียกได้ว่ามีหลากหลายฟังก์ชันมากมายเลยค่ะ ซึ่งลูกค้านะคะ หรือว่าร้านค้าที่มีการใช้งานบน ไมโครเพย์ e-wallet Application นะคะ ไม่ว่าจะชำระค่าสินเชื่อธนาคารไทยเครดิต จ่ายชำระค่าไฟฟ้า ชำระค่าบริการมือถือนะคะ จะได้รับพอยต์สะสมค่ะ และพอยต์สะสมนี้ล่ะค่ะ นอกจากที่เราจะแลกเป็นเครดิตเงินคืนเข้ากระเป๋า เพื่อนำไปจับจ่ายใช้สอยแล้วนะคะ ยังสามารถนำพอยต์ตัวนี้นะคะ มาเข้าร่วมกับสิทธิพิเศษในแคมเปญต่างๆ ที่ทาง ไมโครเพย์ e-wallet ได้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ และอีกหนึ่งแคมเปญล่าสุดนะคะ ในวันนี้นะคะ แคมเปญแลกลุ้นรับในวันนี้นะคะ เรามีเงื่อนไขและกติกาในการร่วมสนุกที่ง่ายมากๆค่ะ สำหรับลูกค้านะคะ หรือร้านค้า ไมโครเพย์ e-wallet Application หลังจากที่จับจ่ายใช้สอยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถใช้พอยต์สะสมเพียง 1 พอยต์ค่ะ ในการแลกสิทธิ์ลุ้นรับ 1 สิทธิ์นะคะ จำนวนไม่เกิน 10 สิทธิ์ต่อบัญชีต่อเดือน ในการลุ้นรางวัลเป็นโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy A02s รางวัลมูลค่า 3,999 บาทจำนวน 3 รางวัลต่อเดือนค่ะ ซึ่งในการจับรางวัลนะคะ เราจะมีระยะแคมเปญดีๆ แบบนี้นะคะ ตลอดระยะเวลา 6 เดือนเต็มค่ะ รวมมูลค่าแล้วนะคะ 71,820 บาทนะคะ กว่า 18 เครื่องค่ะ และลูกค้านะคะที่ต้องการเข้าร่วมแคมเปญนะคะ สามารถสะสม point ได้เรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็แลกสิทธิ์กันได้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นี้ค่ะ ในทุกเดือนนะคะ เมื่อเราครบกำหนดระยะเวลาที่กำหนดแล้วนะคะ เราก็จะทำการดึงข้อมูลนะคะ หมายเลข ไมโครเพย์ e-wallet นะคะ ที่ทางลูกค้านะคะ ได้ทำการลงทะเบียนไว้นะคะ ตามจำนวนสิทธิ์ที่ได้รับนำมาทำพิมพ์ค่ะ ตัดชิ้นส่วนนะคะทำเป็นฉลาก แล้วก็จับรางวัลตามวันและเวลาที่ทางบริษัทกำหนดค่ะ วันนี้ค่ะ วันที่ 20 สิงหาคมแล้วนะคะ ก็จะเป็นการจับรางวัลครั้งที่ 1 ค่ะ เพื่อโชคดีนะคะที่เข้าร่วมแคมเปญแลกลุ้นรับนะคะ ซึ่งขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าในวันนี้นะคะ รางวัลหรือนะคะจำนวน 3 รางวัลนะคะ รางวัลละ 3,999 บาทนะคะสำหรับ Samsung Galaxy A02s นะคะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราได้มีท่านดาบตำรวจนะคะ จารุวัฒน์ทองโบราณนะคะ ได้ทำการเทชิ้นส่วนนะคะ ลงไป ในกล่องนะคะ ผู้ร่วมเข้าสนุกครั้งแรกนะคะถึง 3,949 ชิ้นส่วนค่ะลำดับถัดไปนะคะ เราจะมาแจกรางวัลกันแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะ คุณกมลภูภูริสิทธิ์กุลนะคะตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยไมโครดิจิทัลโซลูชั่นจำกัดที่ให้เกียรติมาจับรางวัลในวันนี้ค่ะ และสักขีพยานในการจับรางวัลในวันนี้นะคะ ท่านดาบตำรวจจารุวัฒน์ทองโบราณ จากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ร่วมกับคุณนรารัตน์วัฒนากร ตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการบริษัทไทยไมโครดิจิทัลโซลูชั่น จำกัด เอาละค่ะ ทุกท่านทางไลฟ์พร้อมหรือยังคะ <laughs> ตอนนี้ทางห้องส่งพร้อมที่จะจับรางวัลแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณกมลภูนะคะ จับรางวัลนะคะสำหรับผู้โชคดีนะคะ ที่จะได้รับ Samsung Galaxy A02s นะคะ ท่านที่ 1 ค่ะ ได้รับมาแล้วนะคะ ท่านที่ 1 นะคะ ท่านที่1นะคะขออนุญาตประกาศชื่อนะคะผู้โชคดีลำดับที่1คือ คุณประภัสสรนงพรหมมาค่ะนะคะ เดี๋ยวทางเราจะเก็บรายชื่อไว้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะจับกันสำหรับลำดับที่2กันเลยนะคะขอเรียนเชิญคุณกมลภูค่ะ ได้มาแล้วนะคะลำดับที่2นะคะ ลำดับที่2นะคะผู้ที่ได้รับมือถือ Samsung Galaxy นะคะ A02s นะคะได้แก่ คุณ จิรานันท์จอมคำสิงค่ะ ยินดีสำหรับท่านสุดท้ายนะคะที่เข้าร่วมแคมเปญแลกลุ้นรับนะคะสำหรับครั้งที่1นี้นะคะขอเรียนเชิญคุณกมลภูอีกครั้งค่ะ ได้มาแล้วนะคะ และสำหรับท่านที่3นะคะโว้มีแต่ท่านผู้หญิงทั้งนั้นเลยนะคะ <laughs> คุณอาทิตยาเพนพงค์ค่ะนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวลำดับจากนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเรียนเชิญคุณกมลภูนะคะจับรางวัลนะคะอีก3รายชื่อนะคะเพื่อเป็นการสำรองไว้นะคะในกรณีที่ท่านที่จับรางวัล3รายชื่อแรกนะคะอาจจะสละสิทธิ์หรือไม่สะดวกหรือไม่เข้าเกณฑ์หรือเงื่อนไขนะคะขอเรียนเชิญอีก3รางวัล3รายชื่อค่ะ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีทั้ง3ท่านในวันนี้นะคะเราจะทำการประกาศนะคะผ่านทางเว็บไซต์นะคะ thaimicrodigital.com นะคะแล้วก็จะประกาศภายในวันที่25 สิงหาคมนะคะแล้วก็ผู้โชคดีนะคะทั้ง3ท่านนะคะจะได้รับนะคะการติดต่อนะคะจากเจ้าหน้าที่นะคะภายใน30 วันนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ อาจจะประชาชนตัวจริงนะคะมาแสดงนะคะเพื่อขอรับรางวัลภายใน60 วันนี้ค่ะนะคะเงื่อนไขและก็รายละเอียดเพิ่มเติมอื่นๆนะคะสามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์ thaimicrodigital.com นะคะหรือโทรนะคะที่ศูนย์บริการลูกค้าไมโครเปย์ 026975353 ค่ะ ก็เดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะท่านดาบตำรวจนะคะแล้วก็คุณกมลภูนะคะร่วมกันถ่ายรูปสักนิดนึงค่ะ คุณนรารัตน์ค่ะ ขอขยับนิดนึงนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณกมลภู ตรวจจารุรักษ์ทองโบราณมากๆเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วนะคะ พิธีจับรางวัลนะคะ ขอ รบกวนทวนรายชื่อผู้ที่โชคดี 3 รางวัลเมื่อสักครู่นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ จะมีนะคะ คุณประภัสสรนงพรหมานะคะ คุณจิระนันท์จอมคำสิงห์นะคะ แล้วก็คุณอาทิตยาเพ็ญพงศ์ค่ะนะคะ ทั้ง 3 ท่านนี้ที่โชคดีนะคะ ได้รับมือถือซัมซุงของเรานะคะ ก็จะได้รับการติดต่อกลับนะคะ จากบริษัทไทยไมโครนะคะ ภายใน 30 วันนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ไมโครเพย์ e-wallet Application นะคะ เรายังมีกิจกรรมนะคะ แคมเปญแลกลุ้นรับแบบนี้นะคะ อีก 5 ครั้งด้วยกันนะคะ ลูกค้าหรือร้านค้านะคะ สามารถร่วมสนุกนะคะ เพื่อลุ้นรับรางวัลแบบนี้ได้นะคะ เพียงแค่มีการใช้งานบน ไมโครเพย์ e-wallet Application นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการชำระค่าสินเชื่อนะคะ จ่ายบิลค่าไฟฟ้านะคะ รวมถึงนะคะชำระค่าบริการมือถือต่างๆนะคะ จะได้รับ point สะสมตามที่บริษัทกำหนดค่ะ แล้วก็สามารถนำ point นี้นะคะ มาแลกเป็นสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลนะคะ ได้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นี้ค่ะนะคะ สำหรับการจับรางวัลในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากนะคะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะ ในการลุ้นนะคะ แลกรับในครั้งหน้านะคะ ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพนะคะ สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ ห่างไกลโควิด-19 นะคะ พวกเราทีมงาน ไมโครเพย์ e-wallet Application ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ แอปพลิเคชันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเพื่อทุกชีวิตค้าขายให้พ่อค้าแม่ค้าได้รับเงินง่าย ค้าขายสะดวกฝากแอป ไมโครเพย์ ของเราไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมสุดท้ายนะคะ กดติดตามนะคะ ไมโครเพย์ e-wallet Channel ด้วยนะคะ ผ่านช่องทาง YouTube เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ แล้วก็ข่าวสารอัปเดตจาก ไมโครเพย์ Application วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ